สวัสดีจ้า Hello everyone สบายดีพี่น้อง วันนี้พบกับกบน้อยนะคะ วันนี้กบน้อยจะออกมากิน ผัดมาม่าจ้า ง่ายๆนะจ้าวันนี้กินง่ายๆผัดมาม่าค่ะ มากินเด้อจ้าพี่น้องมา ออกมาก็กินเลยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ผัดมาม่าเกาหลีจ้า อร่อยมาก ผัดใส่หอยลายจ้ะ มาม่าเกาหลี ซื้อแบบ เอ่อ มีแต่เส้นไม่มีไม่มีเครื่องปรุง จะเอามาผัดจ้ะ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นจะกิน จะเก็บไว้กินตอนที่ว่าอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะกินต่อจ้ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะแบบมาอยาก ไม่อยากให้พี่น้องได้เครียดนะจ๊ะเพราะว่าตัวเองก็เครียดแล้วนะ ตัวเองก็มีความที่เครียดแล้ว มีความที่ว่าปวดหัวแล้วนะ กับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามันมีปัญหาเข้ามานะพูดถึงนะ มันก็ทำให้เอ่อยุ่งยากใจ มันทำให้ลำบากใจ มันทำให้ เราปวดหัวเราเครียด ทีนี้ คือง่ายๆ คนเรามันไม่มีความสุขตลอดไปนะพูดพูดตามจริงอะนะมันมันมันมีความสุขมันมีมันสุขสบายได้ไม่นาน มันก็จะมีความทุกข์เข้ามานะ พูดถึงอะนะมันก็หนีไม่พ้นละพี่น้องนะเพราะว่า บางคนนะเห็นเราสุขสบาย เห็นเราไม่มีทุกข์ไม่มีอะไร ก็อยากสร้างปัญหาให้เราอยากให้เรามีความทุกข์คืออิจฉาเรางั้นเถอะ บางคนมีความอิจฉาคนนะ บางคนนะนะเห็นเรามีความสุขไม่ได้ เห็นเรามีไม่ได้ เขาจะอิจฉาเราจ้ะพี่น้อง พวกนี้ทั้งหลายนะคือจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คอยจองเวรจองกรรมกับเรานะคะ พวกนี้นะคะ คนอื่นมีตัวเองไม่มีก็อิจฉาเขาอยากจะมี ตัวเองไม่มีเหมือนเขาก็อยากจะไปยืมเขาอย่างเงี้ย ก็เรียกคนอิจฉา ตัวเองไม่มีหาไม่ได้ไม่มีปัญญา ก็ไปยืมเขา เนี่ยอย่างนี้ก็เรียกคนอิจฉา บางคนเห็นแล้วทำ YouTube ทำแล้วทำคลิปอิจฉาเรานึกว่าเราได้ บางคนอิจฉาเรานะบางคนนะญาติพี่น้องนะ บางคนก็อิจฉาเรานะบางคนนะ เห็นแล้วทำ YouTube นึกว่าเราได้มันไม่ได้จ้าบอกตามตรงเลยนะบอก บอกตั้งหลายหนเลยนะบอกไม่ได้นะ ทำ YouTube นี่ไม่ได้เงินหรอกนะ ไม่ใช่เลยเห็นทำ YouTube ก็จะมายืมเงินน่ะ ถามนู่นถามนี่ถามอย่างงู้นอย่างนี้ถามกระจุกกระจิก พูดตามตรงถ้าเกิดว่าทำทำ YouTube เนี่ยมันได้เงินดีอ่ะ คนก็แห่กันมาทำ YouTube หมดแล้วสิใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพี่น้องมันไม่ใช่อย่างพี่น้องคิดนะว่าทำปุ๊บได้ปั๊บมันไม่ใช่นะ ตอนนี้ทำมาปีนึงแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะพูดตามตรงอ่ะนะ พูดอ่า คือชอบทำชอบถ่ายวิดีโอทำชอบทำคลิป ชอบทำให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แล้วแต่ สไตล์ใครสไตล์มันนะแล้วแต่ชอบนะจ๊ะพี่น้องนะ บางคนมาตั้งใจมาทำ YouTube หากินโดยยูกะ YouTube นี่โดยตรง เออมันมันบางทีมันไม่ได้มันก็เสียเวลาไม่มีคนติดตามอย่างนี้มันก็เสียเวลาทำมาหากิน ไปไปทำมาหากินไปทำงานอย่างอื่นดีกว่านะพูดถึงอะนะ สำหรับคนที่ว่างคนที่ว่างจริงๆคนที่มีเวลาถึงเขาเขาถึงจะมาทำ YouTube อะนะเขาถึงจะมาทำคลิปเลยนะพูดถึงอะนะคนที่เขาว่างเขามีเวลาเขามาทำ เนี่ยอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายกินมั่งทำกับข้าวมั่งอะไรมั่งไปเที่ยวมั่งช้อปปิ้งมั่งอะไรอย่างเงี้ย คือทำเราทำเราต้องลงคลิปทุกวันถ้าเราไม่ลงคลิปทุกวันเนี่ย ยอดวิวอะยอดดูอะมันก็ลดลงพี่น้อง ยอดดูในแต่ละวันมันลดลงนะแล้วคนติดตามก็ไม่เยอะนะ แล้วกี่ปีกี่ชาติมันถึงจะได้ล่ะเขาเขาบอกว่าทำ YouTube ว่าได้เงินแต่ไม่รู้นะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่เคย พูดตามตรงนะว่ายังไม่เคยนะ ญาติพี่น้องเห็นแล้วทำคลิปลงคลิปทำคลิปลง YouTube ก็นึกเรามีเห็นเราแต่งตัวมั่งอะไรกินอะไรต่ออะไรมั่งเห็นเราแต่งตัวสวยๆมั่งอะไรมั่ง ก็นึกว่าเรามีเงินมีทองก็อยากจะมาขอยืมอะไรยังไงมันเป็นแบบนี้นิสัยอะนะ นิสัยคนบ้านนอกอะนะ คนกรุงเทพเขาเขาอาจคนที่อยู่ในแสงสี ในเมืองใหญ่ๆเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะไม่ต้องไปอันนี้เขามากมายเขารู้ก็พอจะรู้อยู่หรอกเขาฉลาดอยู่แต่คนบ้านนอกส่วนมากก็ไม่ค่อยฉลาดว่างั้นเถอะ ไม่ได้ว่าบ้านนอกทุกคนอย่าเข้าใจผิด คนบ้านนอกจริงๆอ่ะคนบ้านนอก เอ่อ คนบ้านนอกเอ่อบางคนอ่ะอ่ามันก็เซ่อเซ่อซ่าซ่าเหมือนกันนะเซ่อเซ่อซ่าซ่าจริงๆนะบางคนนะ บางคนไม่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ไม่ไม่เสาะแสวงหาความรู้อ่าก็โง่อยู่อย่างนั้นอ่ะพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าว่าคนบ้านนอกทั่วไปไม่ใช่บางคนพูดถึงบางคนนะ ไม่ได้ว่าทุกคน เอากินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ แล้วเก็บไว้กินตอนที่อาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะมากินต่อ เหลือไม่ถึงครึ่งเหลืออยู่หน่อยเดียว มาแล้วค่ะวันนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูกบน้อยนะคะ เข้ามาดูกบน้อยพอดีวันเกิดนะขออวยพรให้นะคะสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายขอให้มีกำไรขอให้ปังๆจ้า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุขตลอดไปจ้าเลล่า 邊個入嚟睇嘅田雞仔咧啊？咁啊誒又咁啱自己生日啦，又祝你啊生日快樂啦，Happy Birthday 啦！身體健康，學業進步啦，有啲啊讀書咧揾錢啊揾多啲錢啦嚇，最緊要身體健康啊大家，好啦，飲杯啦。
好啦，今日要走噶啦，你做其他嘢先，ก็จะไปทำงานทำการก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาทำงานแป๊บหนึ่ง ไปแล้วค่ะพี่น้องแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า。